สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ แฟนไทยได้เฮนะครับดร.สโรชัยประกาศข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยสะเทือนวงการฟุตบอลไทยจริงๆนะครับ ซี อี โอ เจ เอ เอส ประกาศฤดูกาลหน้าดูไทยลีกฟรี โดยไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็กเกจพรีเมียร์ลีก ดร.สโรชัย อัศวประภานะฮะท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชนหรือ เจ เอ เอส ได้ออกมายืนยันผ่านรายการสยามกีฬาสปอร์ตเจาะประเด็น ถึงทิศทางใหม่การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก ว่าจะเปิดให้แฟนบอลรับชมฟรีโดยไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็กเกจพรีเมียร์ลีก โดยผู้ชมสามารถลงทะเบียนรับชมได้ผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play หรือ Monomax ซึ่งถือว่าเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญระหว่างเครือ เจ เอ เอส ครับ เอ เอ เอส และ Mono ในการขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทยสู่ยุคใหม่ของการเข้าถึงง่ายและกว้างขวางมากขึ้น โดยดร.สรชัยนะครับระบุว่าปีแรกจะเปิดให้ชมฟรีก่อนเป็นการให้ลองชิมลองใช้ถ้าประชาชนชอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในปีถัดไปถือเป็นโอกาสที่ดีในการขยายฐานแฟนบอลไทยลีกให้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีแผนการเพิ่มรายการบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเช่นรายการรีวิวก่อนเกมและหลังเกมเพื่อเสริมสร้างสีสันและสร้างความน่าสนใจให้กับแมตช์การแข่งขันพร้อมผลักดันให้ไทยลีกกลายเป็นสินค้าวัฒนธรรมที่เข้าถึงได้ทุกกลุ่มการประกาศครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยครั้งใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับ หลัง import ข้างนอกมาเลเซียพลิกสามหน้าประวัติศาสตร์เผชิญหน้าเวียดนามหลังจากมาเลเซียนะครับ import พลังถล่มเวียดนาม สี่ศูนย์ ปลดล็อกประวัติศาสตร์ สิบเอ็ด ปีแห่งความพ่ายแพ้ทีมชาติมาเลเซียสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ในศึก เอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกหลังระเบิดฟอร์มเปิดบ้านถล่มเวียดนามไปขาดลอย สี่ศูนย์ ถือว่าเป็นการชนะเวียดนามครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีพร้อมทำลายสถิติเก่าหลายรายการนี่คือชัยชนะที่สตอนทั้งอาเซียนของเสือเหลืองที่เพิ่งเรียกนักเตะลูกครึ่งและผู้โอนสัญชาติเข้ามาเสริมแกร่งในชุดปัจจุบันและพวกเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังจากผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับส่งผลให้เสือเหลืองมาเลเซียทุบสามประวัติศาสตร์ในการเผชิญหน้ากับทีมชาติเวียดนาม หนึ่ง มาเลเซียคว้าชัยชนะเหนือเวียดนามเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รอบ สิบเอ็ด ปีโดยก่อนหน้านี้ทั้งสองทีมพบกัน แปด ครั้งมาเลเซียไม่เคยชนะเลยเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ด สอง สกอร์ สี่ศูนย์ ถือว่าเป็นการชนะเวียดนามขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์ของมาเลเซียโดยสถิติเดิมคือ สามศูนย์ เมื่อปี สองพัน สาม เก็บคลีนชีทจากเวียดนามได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีโดยก่อนหน้านี้เจอกัน สิบสาม นัดมาเลเซียเสียไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูเฉลี่ยแล้วเกือบ สอง ลูกต่อนัด ชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงแต่ปลุกความหวังของแฟนบอลมาเลเซียแต่ยังเป็นการสัญญาณถึงอาเซียนว่าเสือเหลืองกลับมาอย่างแข็งแกร่งในเวทีระดับเอเชียอีกครั้ง ธีราทรปั่นสุดอ้อนแม่ตาย ขอเอาโบนัสจากนักเตะเบอร์สี่และสามสิบสี่หลังใช้เดี่ยวฟิตหนักในยิม ธีราทรบุญมาทันนะครับโชว์ความขยันไม่ทิ้งลายจอมทุ่มเทเดินหน้าอ้อนแม่ตายขอรางวัลโบนัสจากเบอร์สี่และเบอร์สามสิบสี่ ยังคงรักษามาตรฐานความขยันอย่างต่อเนื่องสำหรับโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแม็กซ้ายกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ล่าสุดนะครับโพสต์ภาพเช็คอินฟิตเนสสโมสรพร้อมแสดงให้เห็นถึงความมีวินัยในการฝึกซ้อมแม้อยู่ในช่วงพักโพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากแม่ต่ายกรุณาชิดชอบผู้บริหารสโมสรซึ่งเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าขยันและมีวินัยมาก งานนี้โกอุ้มนะครับไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปรีบอ้อนขอรางวัลในทันทีด้วยการขอโบนัสรวมของเบอร์สี่ศศลักษณ์ไหประโคนที่กำลังพักร้อนอยู่ที่โตเกียวและเบอร์สามสิบสี่ชัดชัยบุตรพรหมที่กลับบ้านเกิดไปช่วยคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวที่พิจิตร มาให้กับตนเองในฐานะนักเตะที่ยังคงฟิตซ้อมต่อเนื่อง นอกจากจะสร้างเสียงหัวเราะกับแฟนบอลแล้วยังสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของธีราทร แม้อยู่ในช่วงปิดฤดูกาล ก็ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ทั้งยังมีอารมณ์ขันและความเป็นกันเอง ที่ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะสำหรับธีราทรบุญมาทันถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของบุรีรัมย์ที่ยังคงรักษาระดับการเล่นและความเป็นผู้นำได้อย่างต่อเนื่องในเวทีไทยลีกแต่น่าเสียดายนะครับที่ธีราทรบุญมาทันกลับไม่มีชื่อร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาทาดะ อิชิอิที่มองข้าม ที่เดินทางมาแข่งขันในแมตช์สำคัญในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกก่อนจะพ่ายเติร์กเมนิสถานไป หนึ่งประตูต่อสามนะครับ เจอสาเหตุขาดคนเดียวระบบแผนอันล้ำลึกอิชิอิพัง คนหลงนะครับหลังมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับ นำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำช็อกบุกพ่ายคารังต่อเติร์กเมนิสถาน หนึ่งสาม พลาดชัยชนะสำคัญในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สองที่สนามอัสกาบักสเตเดียมสนามยอดเทียมประเทศเติร์กเมนิสถานนะครับ ซึ่งนั่นส่งผลอย่างยิ่งนะครับต่อการลุ้นเข้ารอบต่อไปในรอบสุดท้ายของศึกเอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย สาเหตุที่ทำให้ทัพช้างศึก อิชิอิแพ้หมดรูปก็คือการขาดคีแมนนั่นก็คือวีระเทพป้อมพันธ์นั่นเอง วีระเทพป้อมพันธ์นะครับนักเตะกุศกันในระบบของมาซาทาดะ อิชิอิแม้จะไม่ใช่นักเตะที่ถูกพูดถึงในฐานะผู้เปลี่ยนเกมหรือฮีโร่ของการแข่งขันแต่วีระเทพป้อมพันธ์คือหนึ่งในนักเตะที่ตอบโจทย์ระบบการเล่นของมาซาทาดะ อิชิอิได้อย่างลงตัว และกลายเป็นผู้เล่นกุศกันที่ขาดไปไม่ได้ในแดนกลางของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบัน ตลอดช่วงเวลาที่มาซาทาดะ อิชิอินะครับเข้ามาคุมทีมวีระเทพคือนักเตะที่รับความไว้วางใจอย่างต่อเนื่องเป็นผู้ที่ถูกส่งลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากที่สุดคนหนึ่ง โดยคุณลักษณะที่โดดเด่นเรื่องความเข้าใจเกมความแม่นยำในการจ่ายบอล และบทบาทควบคุมจังหวะเกมจากแดนหลังสู่แดนหน้าทำให้เขาเป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญในแผงกองกลางแม้ไม่หวือหวาแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพเมื่อไม่มีชื่อของวีระเทพอยู่ในสนามความแตกต่างในแดนกลางของทีมชาติไทยก็เห็นได้ชัดเจน แม้ผู้เล่นรายอื่นจะมีศักยภาพแต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนบทบาทการเชื่อมเกมและการยืนตำแหน่งที่แม่นยำเหมือนกับวีระเทพที่เคยทำเอาไว้ได้ ผลงานในสนามที่ผ่านมาเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าแดนกลางของทีมมีปัญหาในวันที่ขาดเขาแม้จะไม่มีใครบอกแน่ๆชัดว่าหากมีวีระเทพในสนามผลลัพธ์ของเกมจะเปลี่ยนไปหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือการมีเขาอยู่ในสนามช่วยลดระดับการเล่นของทีมได้อย่างมีนัยสำคัญสำหรับระบบของอิชิอินะครับนักเตะที่เข้าใจเกมและเล่นได้ตามแนวทางนั่นคือหัวใจสำคัญและวีระเทพป้อมพันธ์คือหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่สามารถทำในสิ่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ ได้ข้อสรุปอนาคตมาซาทาดะ อิชิอิกับทีมชาติไทย หลังจบเอเชียคัพประเมินอิชิอิ หลังจากมาซาทาดะ อิชิอินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำช็อกบุกพ่ายคารังต่อเติร์กเมนิสถาน หนึ่งสาม พลาดชัยชนะสำคัญในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สองณสนามอัสกาบักสเตเดียมสนามหญ้าเทียมประเทศเติร์กเมนิสถานซึ่งนั่นส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะฮะโอกาสที่จะไปเล่นในรอบสุดท้ายเอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบียน้อยลงไปในทันที จากผลงานดังกล่าวทำเอาแฟนบอลวิจารณ์กันอย่างหนักถึงผลงานของมาซาทาดะ อิชิอิรวมถึงการจัดตัวผู้เล่นและการแก้เกมที่ดูจะค้านสายตาแฟนบอล ล่าสุดมีการยืนยันออกมาจากบุคคล บุคลากรของทางสมาคมแล้วนะฮะ นั่นก็คืออาจารย์รังย้ำสมาคมฟุตบอลยังหนุนหลังอิชิอิเต็มที่ที่ยังไม่ถึงเวลาประเมินผลงานของเขา ดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน หรือที่รู้จักกันในชื่ออาจารย์หลังอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายเทคนิคยืนยันอนาคตมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังเกมพ่ายเติร์กเมนิสถาน หนึ่งสาม ในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาทางสมาคมรับทราบและรับฟังเสียงของแฟนบอลมาโดยตลอดแต่ยืนยันชัดเจนว่าจะยังไม่แทรกแซงในการทำงานของโค้ชอิชิอิ เพราะได้วางเป้าหมายระยะยาวกันไว้แล้วโดยมุ่งสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ซึ่งถือเป็นการสร้างทีมเพื่ออนาคตการทำงานของโค้ชอิชิอิเราจะไม่ก้าวก่ายเพราะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนในการสร้างทีมสมาคมยังให้อิสระเต็มที่ รอให้การแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียคัพจบลงก่อนถึงจะมีการประเมินผลงานว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม มิถุนายน